Kong Bongตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับจ้า สำเร็จลุนแห่งสปป.ลาว ส่งหุ่นพยนต์ปะทะเสือสมิงครับจ้า ครับครั้งโน้นนานมาแล้วสมัยที่ท่านสำเร็จรุนเกจิจากนครจำปาสักแห่งสปป.ลาวท่านออกเดินธุดงค์ไปยังป่าภูเขาควายครับ เพียงคืนแรกเท่านั้นครับ ขณะที่ท่านสำเร็จรุนกำลังนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ในกลดกลางป่าลึกบนภูเขาควายแห่งนั้น ในนิมิตกรรมฐานของท่านก็ได้ปรากฏร่างเทวดารูปหนึ่งขึ้น และเทวดานั้นก็ได้กล่าวเตือนท่านว่า ในป่าแห่งนี้ดุร้ายมาก มีทั้งภูตผีและก็ยังมีเสือสมิงอาคมกล้าอาละวาดอยู่แถวๆนี้ถึง3ตัวด้วยกัน ให้ท่านคอยระวังตัวด้วย กล่าวจบเทวดาผู้นั้นก็ได้อันตรธานหายไปจากนิมิตกรรมฐานของหลวงปู่ รุ่งเช้าหลวงปู่ลุนท่านก็ได้ทำกิจวัตรของท่านตามปกติ พอตกตอนค่ำลงฟ้าเริ่มมืดลงท่านก็จัดการก่อกองไฟแล้วก็เข้านั่งสมาธิกรรมฐานตามปกติที่ท่านเคยปฏิบัติ3คืนแรกนั้นสำเร็จรุนท่านไม่พบเห็นภูตผีปีศาจหรือเสือสมิงอะไรใดๆเลยตามที่เทวดาได้กล่าวเตือนในนิมิตคงมีแต่เพียงวิญญาณของผู้ทุกข์ยากที่มิได้ไปผุดไปเกิดวนเวียนกันมาขอส่วนบุญ และท่านก็ได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญที่ท่านบำเพ็ญเพียรเพื่อแผ่ไปให้ ครั้นพอย่างเข้าคืนที่4ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม พลันก็เกิดเหตุไม่คาดคิดในช่วงเวลาราวๆสักตีสองกว่าๆขณะที่ท่านกำลังนอนหลับอยู่ในกลดนั้น จู่ๆก็มีเสียงชายนิรนามร้องตะโกนปลุกท่านถึง 3-4 ครั้ง ตื่นตื่นเร็วๆครับหลวงพ่อตื่นตื่นเสือครับเสือมาครับ สำเร็จลุนลืมตาขึ้นพลันก็ได้กลิ่นสาบสางของเสือตลบอบอวนไปทั่วทั้งบริเวณป่าแห่งนั้น ตามสัญชาตญาณของพระธุดงค์ป่า ท่านก็รีบลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิหลับตาภาวนาพระคาถาทันที แต่เสียงของชายหนุ่มนิรนาม คนที่มาบอกท่านตอนแรก ก็ได้ตะโกนเข้าไปในกลดว่าไม่ต้องสวดมนต์แผ่เมตตาหรอกครับไม่ต้องสวดมนต์หรอกครับหลวงพ่อ ไม่เป็นผลหรอก รีบสวดคาถาป้องกันตัวดีกว่าเพราะด้วยกำลังของกระผมคงจะต้านต่อไม่ไหวแล้วครับท่าน มันเข้มแข็งมากผมคงต้านไม่ได้อีกแล้วล่ะครับโอ้ไม่ทันแล้วครับมันมาแล้วระวังตัวนะครับระวังตัวนะครับ จากนั้นเสียงของชายนิรนามก็หายไป คงมีแต่เสียงคำรามของสมิงผีแล้วก็กลิ่นสาบสางที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเสือสามตัวมันคำรามพร้อมกับวนเวียนไปมาไปมาอยู่รอบๆกลดของท่าน แต่พอมันเดินเข้าใกล้กองไฟที่หลวงปู่ก่อไว้แสงไฟก็เกิดสว่างวาบขึ้น ตามธรรมชาติแล้วฝูงสัตว์ป่าในป่าเนี่ย ย่อมจะต้องกลัวแสงไฟครับ แต่ไอ้เสือสมิงสามตัวเนี้ยชะรอยมันคงกระหายเลือดมากมันก็เลยไม่กลัวแสงไฟเลย แล้วเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งก็กระโจนเข้าทางด้านหลังกลดของหลวงปู่สำเร็จลุน แต่มันก็ต้องถอยเพราะแสงไฟจากกองไฟของท่านก็สว่างลุกโชนขึ้นด้วยกระสินไฟจนเกิดสะเก็ดถ่านกระเด็นกระดอนไปโดนมันเข้า มันถอยไปฟุบ ส่วนเสือสมิงอีกสองตัวนั้น มันก็ยังคงเดินวนเวียนรอจังหวะไม่มีการหลบหนีแต่อย่างใดแต่พวกมันยังเข้าหาไม่ได้ คงเป็นด้วยอำนาจกสิณไฟประกอบกับเปลวไฟจากกองไฟที่ยังคงลุกอยู่ แต่หากว่าไฟมอดเมื่อไหร่มันจู่โจมท่านแน่ๆสำเร็จรุนไม่รอช้าครับถือโอกาสที่พวกมันยังไม่บุกท่านก็ได้ล้วงหยิบเอาผ้ารัดอกของท่านออกจากย่ามมาจัดการอาราธนาลงอักขระอย่างชำนาญ พร้อมมัดผ้าเป็นเปลาะๆห้าเปลาะให้เป็นรูปคน แล้วก็เสียบเอาเข็มเย็บจีวรใส่ให้ไว้เป็นอาวุธ จากนั้นท่านก็ได้รวบรวมพลังทั้งหมดบริกรรมพระคาถากำกับลงไป ผูกเป็นหุ่นพยนต์บังเกิดเป็นหุ่นพยนต์นักรบหนุ่มฉกรรจ์ถือดาบเงาวับ แล้วท่านก็อธิษฐานให้หุ่นพยนต์นั้นให้ช่วยขับไล่เหล่าเสือสมิงออกไปเสียจากบริเวณนี้ พออธิษฐานจบท่านก็โยนหุ่นพยนต์ออกไป จากนั้นไม่นานครับก็เกิดการต่อสู้กันพัลวันพลเกครับระหว่างหุ่นพยนต์นักรบโบราณกับเหล่าเสือสมิงอีกสองตัว เอาเป็นเอาตายสำเร็จรุนท่านก็หลับตาบริกรรมพระคาถาช่วยหุ่นพยนต์ไปเรื่อยๆต่อมาก็ได้ยินเสียงเสือสมิงตัวหนึ่งร้องโหยหวนขึ้นเหมือนมันกำลังทรมานมาก แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นนั้นสำเร็จรุนท่านก็มีความรู้สึกว่ามีของอะไรหนักๆตบเข้าที่กลางหลังของท่านอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนเลือดกำเดาของท่านไหลออกมา นั่นแสดงว่าหุ่นพยนต์นักรบโบราณของท่านได้เพลียงพล้ำถูกเสือสมิงทำลายไปแล้วล่ะครับ หลวงปู่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ท่านก็ได้ล้วงเอาสิ่งสำคัญประจำตัวของท่านออกมาแล้วก็ยกมือพนม อธิษฐานอาราธนาแล้วก็เริ่มทำการปลุกเสกหุ่นพยนต์ตัวใหม่ ครั้นพอเสือสมิง 2-3 ตัวนั้นมันเห็นว่าสำเร็จรุนกำลังปลุกเสกหุ่นพยนต์ตัวใหม่ขึ้นอีก พวกมันก็จึงพากันถอยร่นเข้าป่าไปก่อนเพราะบังเอิญมันก็เริ่มจะเช้าพอดีพระอาทิตย์ทอแสงยามเช้าสว่างพอดีว่างั้นนะครับ เช้านี้หลวงปู่ท่านดูจะอ่อนเพลียเพราะไม่ได้นอน พลางนึกว่ามรณานุสติคงใกล้ตัวท่านเข้ามามากทุกทีทุกทีแล้ว ไม่นานท่านก็ต้องเจอ เพียงแต่เมื่อคืนนี้ท่านยังโชคดีที่รอดมาได้ พลันเสียงเทวดาก็แว่วเข้าหูสมาธิจิตของท่านอีกว่า พักผ่อนเถิดท่าน ถ้าสว่างมากกว่านี้ จะพาหลวงพ่อออกไปจากเขตบริเวณนี้ ครับครั้นพอตกบ่ายๆสำเร็จรุนตื่นขึ้นท่านก็ รีบเก็บสัมภาระต่างๆมุ่งหน้าออกจากป่าอาถรรพ์บริเวณนี้ทันทีแหละครับ สำเร็จรุนเดินทางออกจากป่าอาถรรพ์มาได้เป็นเวลาถึงเกือบ4 ชั่วโมงจนเป็นเวลาเย็นมากแล้วก็จึงได้ตัดสินใจปักกลดใหม่ ที่ใหม่ แต่ทำไมสถานที่ที่ปักกลดแห่งใหม่นี้ มันจึงยังเป็นบริเวณป่าอาถรรพ์เมื่อคืนนี้เหมือนเดิมเลยล่ะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้สำเร็จรุนท่านก็จึงตัดสินใจปักกลดอยู่ที่เดิมแห่งนี้ และจะขอสู้ตายกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่มันจะหมายเอาชีวิตของท่านเป็นไงก็เป็นกันท่านนึกในใจนะครับ ครั้นพอเริ่มมืดลงสำเร็จรุน ท่านก็ได้ทำวัดเย็นพร้อมกับเจริญพระพุทธมนต์อย่างเต็มภูมิความรู้ที่ร่ำเรียนมา นำกิ่งไม้แห้งมากมายมากองสุมไฟขึ้น พร้อมกับนำเอาผ้าสังฆติออกมาสร้างเป็นหุ่นพยนต์ คราวนี้ท่านสร้างหุ่นพยนต์เป็นรูปยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ และก็บริกรรมพระคาถาสวดยัดเข้าไปเข้มข้นมาก แล้วจู่ๆฝนเจ้ากรรมก็เทลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยก็เลยทำให้กองไฟที่หลวงปู่ท่านสุมไว้หน้ากลดดับมอดลงครับ ซึ่งมันก็ล่วงเวลาไปได้2 ยามเสร็จแล้วคืนนั้น สำเร็จลุนท่านยังคงหลับตาเจริญภาวนาต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งฝนหยุดตก ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของพรานป่าผู้หนึ่งเนื้อตัวนี้เปียกโชกด้วยฝนชุ่มไปด้วยเลือดวิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้าหากลด ปากก็ร้องว่าหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วยช่วยผมด้วยเสือครับเสือมันเสือ สำเร็จลุนมองไปยังนายพรานผู้บาดเจ็บที่มาขอความช่วยเหลือ ท่านลุกขึ้นเพื่อจะเดินออกไปจากกลดหวังว่าจะไปช่วยพยุงพรานป่า แต่ก่อนที่ท่านจะพ้นออกมาจากกลดจู่ๆก็เกิดลมบ้าหมูพัดเอาผ้าสังฆติที่ท่านเสกเป็นหุ่นพยนต์ไว้ปลิวไปทับเอาร่างของพรานป่าผู้นั้น แล้วเสียงร้องโหยหวนของพรานป่าก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องของเสือลายพาดกรเอาซะอย่างนั้น แล้วมันก็กลายร่างเป็นเสือดิ้นทุรนทุรายดิ้นทุรนทุรายมันสะบัดหัวสุดแรงเกิดเพื่อให้พ้นให้หลุดจากผ้าสังฆติที่เป็นหุ่นพยนต์หลุดออกจากตัวมันให้ได้ ยิ่งมันสะบัดแรงเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมหลุด สำเร็จลุนท่านก็ถึงบางอ้อทันทีว่านั่นมันคือเสือสมิงแปลงร่างมากำลังดิ้นจะให้หลุดจากผ้าสังฆติหุ่นพยนต์ท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่สำเร็จลุนท่านก็หลับตาลงภาวนาจิตและก็ได้เห็นในนิมิตว่า ขณะนี้ท่านเห็นว่ารูปยักษ์หุ่นพยนต์ที่ท่านเสกนั้นกำลังต่อสู้กับเสือ3ตัวอย่างเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายเสือ3ตัวก็พ่ายแพ้ให้แก่ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ไม่นานนักจากนั้นก็เกิดมีแสงสีเขียวขึ้นที่ตัวของเสือทั้ง3ตัว และแสงนั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นไปหาปากของยักษ์ที่ยักษ์ตัวนั้นก็อ้าปากอยู่ ไม่นานนักครับทั้งเสือทั้งยักษ์ทั้งกลิ่นสาบสางก็อันตรธานหายไปแล้วครับ สำเร็จลุนท่านลืมตาขึ้นอีกครั้งก็พบว่า ป่าบริเวณนั้นไม่มีเสือสางอะไรแล้ว คงเหลือเพียงผ้าสังฆติที่ท่านมัดห้าเปลาะปลุกเสกเป็นหุ่นพยนต์ท้าวเวสสุวรรณกองอยู่ใกล้ๆกับกองไฟที่มอดดับจากสายฝนเท่านั้นครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยชี้กิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่เนี่ยขอบคุณครับ